เอาละครับ ฝ่าย tvman จะอัปเกรดอะไรกันอีก สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ หลังจากจบศึกการต่อสู้ Astro Toilet กับ G-Man ไปใน EP ที่ 72 part 2 นะฮะ วันนี้คุณ DaFuqBoom ก็ได้อัพคลิป Full Episode ในตอนที่ 72 มาครับ และสิ่งที่น่าแปลก และจะต้องกดเข้าไปดูนั่นก็คือภาพหน้าปกของคลิปนี้นั่นเองนะฮะ และแน่นอนครับว่าเห็นแบบนี้เนี่ยจะต้องกดไปดูอย่างแน่ๆ และสุดท้ายก็ต้องเข้าไปดูครับ และฉากที่ถูกเพิ่มเข้ามาหลังจากที่จบศึกนั่นก็คือฉากนี้นั่นเองครับ เป็นฉากที่นักวิทยาศาสตร์ของฝ่าย tvman ที่มาพร้อมกับ Large tvman เหมือนประมาณว่า scientist ของฝ่ายทีวีเนี่ยจะต้องการที่จะให้พี่ Large tvman นั้นเอาแขนของไอ้เจ้า Detainer Astro Toilet ไปพัฒนาหรือว่าวิจัยต่อนั่นเองนะครับ และมีเหตุผลอะไรที่ฝ่ายของทีวีจะมาเก็บเอาอาวุธของไอ้เจ้า Detainer Astro Toilet ไป ประเด็นหลักๆเลยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าแขนของไอ้เจ้า Detainer Astro Toilet ตัวนี้ มันถูกพลังงานบางอย่างของไอ้ g-man เล่นงานไปหรือเปล่าครับ ซึ่งผมคิดว่าฝ่าย scientist ของ tvman เนี่ยน่าจะกำลังหาวิธีการแก้ไขหรือว่าจัดการแล้วก็รับมือกับไอ้เทคโนโลยีของไอ้ g-man ก็ได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับนักวิทยาศาสตร์ของ tvman เนี่ยจะเอาไปแก้ไขหรือว่าเอาไปพัฒนาต่อเพิ่มเติม เพื่อให้ใช้กับฝ่ายของ tvman เอง หรือแค่จะไปดึงเอาวิทยาการที่ถูกแทรกแซงในอาวุธของไอ้เจ้า Detainer Astro Toilet มาใช้กันแน่ สมมุติว่าอาวุธอันนี้ยังมีการควบคุมอยู่แล้วนะฮะ และจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้า titan Cameraman ของเราเอาอาวุธอันนี้ของไอ้เจ้า Detainer Astro Toilet ไปใส่ตอนนี้จะเป็นยังไงครับ อ้าว แบบนี้พี่ใหญ่ของเราก็ซวยแน่ๆครับ ถ้าเป็นอย่างที่เราคิดไว้นะฮะ และมันก็มีแค่ 2 ทางที่จะเป็นไปได้นะฮะ 1. เอาไปหาทางแก้ไขและก็รับมือ 2. เอาไปใช้เพื่ออัปเกรดให้กับฝ่ายของตัวเอง ทุกคนคิดว่ายังไงกันครับ ถ้าสมมติว่าไอ้เจ้า Detainer Astro Toilet ไม่ถูกอาวุธของไอ้เจ้า g-man ปล่อยพลังงานแสงสีม่วงๆมาเล่นงานเขานั้นเนี่ย ทุกคนคิดว่าฝ่าย Scientist TV Man จะมาเอาแขนของไอ้เจ้า Detainer Astro Toilet ไปไหมฮะ ส่วนตัวผมคิดว่าเทคโนโลยีต่างๆของฝ่าย tvman เองเนี่ย แล้วก็ฝ่ายของ titan Cameraman เองเนี่ย ก็สุดจะไฮเทคอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะ titan Cameraman นะฮะ ที่ตัวของแกเนี่ย ไม่ว่าจะอะไรพังหรืออะไรจะเสียเนี่ย พี่แกก็หามาเสียบใหม่ ใช้ทดแทนกันได้อยู่เสมอนะฮะ อยู่ดีๆก็เสียบเข้าด้วยกันได้ดื้อๆซะงั้น นี่มันไททันหรือว่าเต้ารับปลั๊กไฟกันแน่ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ g-man มันมีพลังงานบางอย่างที่เราเห็นเป็นแสงสีม่วงๆนี้ อาจจะเป็นพลังงานที่ดูร้ายแรงกว่าที่คิดก็เป็นไปได้นะครับ ไม่งั้นฝ่าย scientist ของทีวีของเราเนี่ยจะต้องการอาวุธของไอ้เจ้า Detainer ไปทำไมใช่ไหม แต่จะว่าไปแล้วนะฮะ เรื่องที่พี่ titan Tvman ของเราเนี่ยมีเทคโนโลยีดูดซับพลังงานเลเซอร์ของไอ้ g-man ตัวปลอมได้ใน EP ก่อนหน้านั้นที่เราเห็นเนี่ย หรือนี่อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ g-man นั้นมันหาวิธีรับมือได้แล้ว ฝ่ายทีวีของเราก็เลยจะต้องแก้ไขเพิ่มเติมต่ออีก ก็เอาอีกแล้วครับ นี่ก็เป็นเรื่องของวิทยาการของฝ่าย Skibidi Toilet กับฝ่ายพันธมิตรของเรานะ ที่ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับ แถมยังจะเจอวิทยาการใหม่ๆของฝ่ายหัวหน้า Astro Toilet อีก ไม่รู้ด้วยนะว่าไอ้เจ้าหมอนั่นเนี่ยจะมีลูกเล่นอะไรที่เหนือกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูกันตอนต่อไป เพื่อนๆมีทฤษฎีไหนที่น่าสนใจสามารถส่งข้อมูลเพิ่มเติมไว้กับผมได้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ